เรื่อง จักขุสูตร คนสามตา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย จักษุสามประการนี้ สามประการเป็นไฉน คือ มังสจักษุ ตาเนื้อ หนึ่ง ทิพยจักษุ ตาทิพย์ หนึ่ง ปัญญาจักษุ ตาคือปัญญา หนึ่ง ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย จักษุสามประการนี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สูงสุดกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ได้ตรัสจักษุสามประการนี้ คือ มังสจักษุ หนึ่ง ทิพยจักษุ หนึ่ง ปัญญาจักษุอันยอดเยี่ยม หนึ่ง ความเกิดขึ้นแห่งมังสจักษุเป็นทางแห่งทิพยจักษุเมื่อใด ญาณ คือปัญญาจักษุอันยอดเยี่ยมเกิดขึ้นเมื่อนั้น บุคคล ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เพราะการได้เฉพาะซึ่งปัญญาจักษุอันยอดเยี่ยม ดังนี้แล